ผลออกมาแล้วใช่ไหมคะท่านผอ
ใช่ครับ
ค่ะ อันนี้เดี๋ยวให้ท่านผอลองอ่านค่าให้ท่านผู้ชมฟังนิดหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคลิกที่โอเคนะครับผม
ค่ะ
คลิกที่โอเค เสร็จแล้วขยับให้ดูนิดนึง เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะกระดูนี่ดูนิดนึง เนี่ยขยายให้ดูนิดนึงว่าตอนนี้ไข่ที่โดนนับไปแล้วครับผมจะมีจุดที่มีจุดเป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
point เป็นจุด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 อยู่ครับผมเพราะไข่นี่โดนนับไปแล้วครับผม
อื ม นี่คือตอนแรกที่เราเห็นเนี่ยจะเป็นสีครีม
ใช่ครับ
สดๆเลยใสๆเลยนะคะแต่อันนี้นะคะจะมีเหมือนเป็นลูกตามาแปะนะคะเป็นจุดนะคะ
ใช่ครับใช่ ใช่ใช่ใช่เพราะไข่นี่โดนโดนนับเกือบทุกฟองนะฮะ
ค่ะ
แทบทุกฟองเลย ถ้าตัวนี้เห็นไหมไข่ที่ตั้งเนี่ยไม่โดนนับเห็นไหมฮะ
ค่ะ แล้วอันนี้จะมีผลไหมคะ
ก็ก็จะมีค่า error อยู่บ้างครับผม
อืม อันนี้ที่นับออกมาแล้วนี่เราได้ค่าไข่ทั้งมาออกมาทั้งหมดนี่กี่ฟองคะท่านผอ
สองหมื่นทั้งหมดไข่มีทั้งหมด สองหมื่นสามพันแปดร้อยแปดสิบแปด ฟองนะครับผม
ค่ะ
แล้วก็เป็นไข่ดี สองหมื่นสามพันแปดร้อยหกสิบ ฟอง เก้าสิบเก้าจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม
ค่ะ
แล้วไข่เสียซึ่งเป็นสีเขียวนะครับ ยี่สิบแปด ฟอง ศูนย์จุดหนึ่งสองฟอง
อืม
ศูนย์ ศูนย์จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ก็แสดงว่าต่ำมาก
ค่ะ
แสดงว่าไข่ที่เราบรรจุไปอยู่ในมาตรฐานของกรมหม่อนไหมครับผม
ค่ะ ถือว่าเป็นผลที่น่าพอใจใช่ไหมคะตอนนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะ
นี่ก็คือแทนที่เราจะใช้แบบคนมานั่งนับ
ค่ะ
กว้างหนึ่งนิ้ว ยาวหนึ่งนิ้ว ได้หนึ่งตารางนิ้วฮะมีกี่ฟอง
อื ม
นี่เราใช้โปรแกรมนับแค่สองนาทีใช้เวลาใช้เวลาประมวลผลสองนาที
นี่นะคะ
สองจุดศูนย์เก้า นาทีนะครับผม
คือจะบอกหมดเลยนะคะว่าสถานที่
บอกหมดครับผม
ที่ตรวจสอบนี่อยู่ที่ไหนนะคะวันที่เท่าไหร่
วันที่เท่าไหร่
เวลาเท่าไหร่
เวลาไหนใช่ครับใช่ครับ
นะคะระยะเวลาในการประมวลผลเนี่ยกี่นาทีนะคะผลออกมาได้เท่าไหร่ก็นี่เลยนะคะ
ใช่ครับ
นี่คือ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ผลของโปรแกรมตรวจสอบไข่นั่นเองนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็
เอาละค่ะ เดี๋ยวส่วนต่อไปท่านผอจะพาเราไปชมอะไรคะ
ตัวนี้ก็เป็นกระบวนการของงานผลิตภัณฑ์ที่หลังจากที่เกษตรกรได้แล้ว
ค่ะ
ได้ในส่วนของไข่ไหมไปเลี้ยงแล้วอะไรแล้ว มีผลิตภัณฑ์ที่ทางเกษตรกรเขาสามารถทำได้อีกนะครับผม
ค่ะ
ก็สามารถเป็นแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เป็นโลชั่น เป็นสบู่เป็นอะไรพวกนี้นะครับ จาก
ค่ะ
จากกาวซิลิซินนะครับ
ค่ะ
จากกาวซิลิซินของไหม ก็ที่เราใช้ทั่วๆไปที่มีขายตามท้องตลาด
ค่ะ
ก็เป็น แทนที่จะทิ้งเปล่าๆก็เป็นการเพิ่มมูลค่าที่ของเกษตรกรสามารถทำได้เอง
ค่ะ ค่ะ
แล้วเป็นในหน่วยงานทางราชการก็เข้าไปช่วยสนับสนุนอีกทีหนึ่งครับผม
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวท่านผู้ชมนะคะแล้วก็เมย์เนี่ยไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะว่าผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปนะคะมีอะไรบ้างรวมถึงนะคะมีคุณประโยชน์มากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะคุณผู้ชมคะและหลังจากที่เรานะคะผ่านจากการตรวจนับจากโปรแกรมมาแล้วค่ะวันนี้นะคะต้องบอกเลยว่าอยู่กับอีกหนึ่งบรรยากาศนะคะที่ดูแปลกตาไปเดี๋ยวเรามาถามท่านผอ.กันเลยนะคะว่าที่นี่คือห้องอะไรอันนี้คือห้องอะไรเหรอคะท่านผอ.
ตัวนี้เป็นห้องกกไข่ไหมฮะหลังจากที่เราทำแผ่นไข่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราจะนำแผ่นไข่มากกที่ห้องอุณหภูมิ
ค่ะ
ยี่สิบห้า องศา
ค่ะ
ความชื้น แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะครับผมก็จะกกไว้ที่นี่ใช้เวลาอยู่
อืม
สิบ วันนะครับผม
ค่ะ
ก็จะก็วางแผ่นไข่ที่ชั้นแล้วก็จะให้แสง สิบหก ชั่วโมงต่อวันนะครับผม
ค่ะ
สิบหก ชั่วโมงต่อวัน
สิบหกชั่วโมงตรงนี้เราก็จะปิดไฟใช่ไหมคะ
ยัง เอ่อเขาจะให้เป็นช่วงครับผมช่วงละแปดชั่วโมงให้ให้แปดชั่วโมงปิดสี่ชั่วโมงให้แปดชั่วโมงปิดสี่ชั่วโมง
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็จะเครื่องทำงานอัตโนมัติครับผม
อืม
ก็มีเครื่องทำความชื้นครับผม
นี่นะคะที่เห็นด้านหลังเนี่ยคือเป็นไข่ที่เรานำมากกใช่ไหมคะ
ใช่ครับตัวตัวที่กกก่อนแล้วจะทำเป็นแผ่นแล้วส่งเกษตรกรอีกทีหนึ่ง
แล้วตรงนี้ค่ะถ้าเกิดว่าเรานำไปกกแล้วนะคะอยากทราบว่าระยะเวลากี่วันคะถึงจะส่งถึงมือเกษตรกรได้
ทั้งหมดใช้เวลาสิบวันครับผม
สิบวันนะคะก็จะส่งถึงมือเกษตรกรแล้วเกษตรกรก็จะนำไปฟักต่อไปไปเลี้ยงนะคะ
ครับผม ครับ เลี้ยง แลกฟักแลกฟักแล้วก็เลี้ยงใหม่ต่ออีกสิบอีกใช้เวลาอีกสิบแปดถึงยี่สิบเอ็ดวัน
อืม ค่ะก็จะออกมาเป็นตัวใช่ไหมคะ
ก็ก็จะ ก็จะได้เป็นรังใหม่ได้เป็นรังใหม่แล้วไปสาวเป็นเส้นแล้วก็ไปฟอกย้อมแล้วไปทอผ้าได้
อืม ค่ะ และที่ที่เขาถือนี่คืออะไรคะ
ครับผม เครื่องเทอร์โมไฮโกรกราฟคือเป็นเครื่องเครื่องตรวจเช็คอุณหภูมิความชื้นในห้อง
ค่ะ
แสดงว่าอุณหภูมิกับความชื้นต้องแม่นนะครับต้องแม่น
อืม
ต้องตรวจเช็คตลอดเวลาครับผม
คือทุกอย่างนะคะหลายๆปัจจัยเนี่ยจะต้องเอื้อด้วยกันหมดไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมินะคะหรือว่าความชื้นแล้วก็แสงด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ความชื้นและแสงใช่ครับใช่ครับ
นี่แหละค่ะไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะกับการที่เราจะหาไข่นะคะของไหมเนี่ยส่งไปให้กับเกษตรกรนะคะเรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยก็ได้มาชมมาถึงในห้องกกเลยนะคะเรียกได้ว่าเป็นโอกาสที่หาได้ยากมาก
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
ค่ะและเดี๋ยวเรานะคะไปชมกันเลยค่ะว่าผลผลิตนะคะแล้วก็การแปรรูปนะคะจากไหมเนี่ยนอกจากจะได้เป็นผ้าไหมแล้วนะคะยังมีอีกหลากหลายอย่างเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะคุณผู้ชมคะและนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่รายการ Most Exclusive ของเราได้นำเสนอให้กับคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของนวัตกรรมความรู้ทางวิทยาศาสตร์และกิจกรรมอื่นๆในแวดวงวิทยาศาสตร์ของไทยค่ะสำหรับวันนี้น่าเสียดายมากๆเลยนะคะที่รายการของเราหมดเวลาลงแล้วคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการ Most Exclusive ได้ใหม่ทางช่อง Most Channel psi สองสี่หก วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
น้ำมันเบอรี่หรือน้ำลูกหม่อนหลายๆคนผ่านไปผ่านมาอาจจะเรียกว่าเป็นน้ำองุ่นจริงๆไม่ใช่คือคือน้ำลูกหม่อนตัวนี้โฟเลตสูงวิตามินเอสูง
อืม ค่ะ
บำรุงสายตาแล้วก็รสชาติค่อนข้างอร่อย แต่ที่สำคัญคือราคาถูกกว่าองุ่นเยอะมากครับแล้วที่สำคัญที่ชัดๆก็คือเป็นอินทรีย์ล้วนๆไม่มีการใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่มีการใช้สารเคมีใดทั้งสิ้นรสชาติอร่อยนะครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ
สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจอยากเป็นสมาชิกวารสารอพวชนะครับ สามารถสมัครได้ สาม วิธีดังนี้เลยนะครับ วิธีที่หนึ่งนะครับ ท่านที่มีวารสารอพวช อยู่แล้วนะครับ สามารถตัดใบสมัครจากหน้ากลางของวารสารอพวช และส่งมาตามที่อยู่ในใบสมัครนี้ได้เลย วิธีที่สองนะครับ ติดต่อมาที่อพวช ตามที่อยู่นี้นะครับ เทคโนธานี ตำบลคลองห้า อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี หนึ่งสองหนึ่งสองศูนย์ หรือโทรศัพท์ ศูนย์สอง ห้าเจ็ดเจ็ด เก้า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  นะครับ ต่อ สองหนึ่งสองห้า และ สองหนึ่งศูนย์สาม วิธีที่สามนะครับ สมัครมาทางเว็บไซต์ของอพวช ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอส เอ็ม ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช โอ้โห รู้แบบนี้แล้วก็รีบสมัครกันมาเยอะๆเลยนะครับ